ส่วนหลายเห็นเห็นเห็นแต่เขาบอกไฟมันเห็นคลิป
ตลาด ตลาดนัดเนาะเขาฮ้อง
ตลาดแรง
แม่น ลูกชิ้นลูกชิ้น อ้าสาวขายผัก ขายถั่วงอก ขายเลือด สบายดี ตั้งหากตั้งร้านเนาะ ว้าผักงามขนาด คนก็งามบัดนี้ ผักปลูกเองบ่ครับบัดนี้
ซื้อจ้า
ซื้อเนาะ อันนี้ก็ร้านเนื้อเนาะกำลังขูด ขูดหนังมัน
ขูดหู
ขูดหูอะ ขูดขนมันเนาะ